คือโยมมีคำถามเจ้าค่ะว่า
อ่าฮะ
น้องชายของโยมเนี่ยเขามีความตั้งใจที่จะบวช
อืม
แต่ด้วยความที่เขาคิดว่าการบวชของเขาเนี่ย จะเป็นการทดแทนคุณบิดามารดาเนี่ยไม่ให้ตกสู่
อืม อืม
นรกได้อย่างนี้คิดถูกไหมคะ
ถูกนิดนึง ว่าพระเจ้าเคยตรัสว่า ถ้าผู้ที่บวชมาแล้วเนี่ยประพฤติปฏิบัติดีเนี่ย ญาสาโลหิต แม้แต่เพียงระลึกถึงก็ยังได้อานิสงส์ มันจะคล้ายๆกับ การที่เราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งแล้วเกิด ปิติเกิดความสุข อารมณ์ตรงนั้นเป็นอารมณ์ของสุคติโลกสวรรค์ เพียงแต่ไม่ได้ปิดกั้นอบายทุคติวินิบาต ก็อาจจะได้ สุคติโลกสวรรค์ในคราวนั้น แต่หลังจาก หมดอายุขัยในเทวโลกแล้วเนี่ยก็ ถ้ายังไม่ได้เป็นอริยะก็จะไป อบายทุคติวินิบาตนรกต่อ
คือจริงๆแล้วก็ต้องให้คุณทั้งคุณพ่อและคุณแม่จำคำของพระพุทธเจ้าให้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ จำให้ได้ดีที่สุดเลยให้เขาสวดเรื่อยๆให้เขาท่องเรื่อยๆ
แล้วถ้าหากว่าเราตั้งใจเราถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราละสังโยชน์3ได้แล้วเนี่ยอยากจะให้พระอาจารย์แนะนำว่าควรจะปฏิบัติยังไงต่อไปอะค่ะ
ถ้าเรามั่นใจว่าเราละสังโยชน์3ได้แล้วเนี่ย เราก็อย่างน้อย ในสังโยชน์3เนี่ยมันจะมีหลายระดับ ละสังโยชน์3จะมี ความเข้ม3ระดับคือเป็นพวก สัตตคตุปรมัง พวกนี้นี่ต่ำที่สุดก็คือ ไปเกิดเป็นเทเวจะมนุสเสจะ เทวดาบ้างลำมนุษย์บ้างอีก7คราว พวกที่2โกลังโกละคือ ต้องกลับมาสู่สกุล 2-3 คราว คือตระกูลของมนุษย์ พวกที่3ก็คือ เอกพีชี กลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียว อย่างลักษณะนี้ ก็สามารถเป็นเอกพีชีก็ได้เนี่ย ก้าวลงสู่ครรภ์ปุ๊บแล้วตาย หรือเป็นพวกได้ฟังก่อนแล้วละสังโยชน์5ได้ ก็เป็นได้ทั้งสองนัยยะ ก็ เพิ่มก็คือเพิ่มเรื่องสุตตะ เพิ่มสุตตะให้มากแล้วก็ทำความเข้าใจให้มากขึ้น ก็จะเป็นเหตุให้เราได้ความเป็นโสดาบันที่มีคุณสมบัติเข้มข้นขึ้น ก็เป็นเหตุให้ภพชาติลดลงได้ สุตตะที่จะเพิ่มเช่นเรื่องของ ความเข้าใจในเรื่องของกรรม เรื่องของปฏิจจสมุปบาท ต้องพยายามสวดสาธยายปฏิจจสมุปบาทให้คล่องปากขึ้นใจและทำความเข้าใจ เพราะการที่โยมจะทำความเข้าใจเนี่ยโยมต้องจำได้ก่อน โยมถึงจะใคร่ครวญคิดตรึกได้เพราะมันต้องใช้ใจ เป็นการใคร่ครวญพิจารณา พระเจ้าบอกว่าการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม ดังนั้นโยมจะใคร่ครวญได้ต้องจำได้ก่อน การจะจำได้ต้องมาเสพครบ นะก็คือฟังมากฟังบ่อย นะอ่านมากอ่านบ่อยอย่างนี้ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำต่อไปได้ แล้วก็ อีกมุมหนึ่งก็คือ กระทำให้มากเจริญให้มาก เดินโยกมนั่งสมาธิเรื่อยๆนะเพราะกระทำแค่ชั่วลัดนิ้วมือก็ยังมีอานิสงส์แล้ว ถ้าเราทำได้มากกว่านั้นมันก็จะมีอานิสงส์มากขึ้นเรื่อยพระเจ้าบอกยิ่งมากยิ่งดีแล้วก็ เอาเกณฑ์ของพระเจ้าคือเช้ากลางวันเย็น เหมือนพระเจ้าให้ระลึกเรื่อยๆระลึกเรื่อยๆเช้ากลางวันเย็นก็ไม่ได้จำกัดความนาน ถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็เช้า5นาทีกลางวัน5นาที เย็น5นาทีอย่างนี้ แต่ทำ3วงรอบ ก็เชื่อว่า สังโยชน์จะถูกละไป เรื่อยๆ
อีกข้อหนึ่งค่ะ คือน้องชายโยมนะมาปรึกษาว่า บางทีเนี่ยความคิดเขาเกิดขึ้นแต่เป็นความคิดที่เป็นอกุศลจิตเกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับไม่ดี
อืม
คือประมาณว่าเราไม่เคยเจตนาที่คิดจะทำร้ายพ่อของเราแต่บางทีความคิดนี่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็คิดต่อต่อต่อไปโยมก็แนะนำว่าให้ละนันทิก็คือรีบละให้เร็วที่สุดเหมือนดังกระพริบตาโยมแนะนำอย่างนี้ถูกไหมคะ
อืม อืม ถูก ถูก
แต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้อะค่ะโยม
ธรรมดา
เป็นธรรมดาใช่ไหมคะ
บอกว่าคือ ความคิดมันไม่ใช่เรา
อย่างนี้ถือว่าเป็นกรรมเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าคะ
กรรมเกิดขึ้นแล้วกรรมทางใจเกิดขึ้นแล้ว
เป็นมโนกรรมใช่ไหมคะ
น่า เป็นมโนกรรมต้องทิ้งให้ไวที่สุด อย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์นั้นไป มารู้ลมหายใจแทน อย่างเนี้ย
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวมันดับไปเอง เพราะความคิดอะไรไม่ใช่ของเรา
เรียนถามพระอาจารย์ค่ะ การพิจารณาความว่างพิจารณายังไงคะ
พิจารณาความว่างล่ะ ความว่าง ถ้าความว่างจริงๆมัน คำว่าความว่างภาษาไทยมันไม่เป็นศัพท์เฉพาะ คำว่าความว่างในบาลีจะใช้คำว่าสุญญตา ความว่าง การพิจารณาความว่าง ถ้าไปดูความหมายของคำว่าสุญญตาเนี่ยมันได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป การพิจารณา ปฐมฌานขึ้นไปคือสมาธิในทุกระดับเนี่ย ก็คือเห็นความว่างเป็นของไม่เที่ยง เป็นของแตกสลาย นะพระศาสดาบอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขา นะอุเบกขาก็เป็นอย่างหนึ่งของความว่างอย่างนี้ในแต่ละระดับ พระองค์บอกพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้เท่านั้น สิ่งเหล่านี้เป็นของแตกสลายเป็นของดับไป ไม่ใช่ของจีรัง เป็นของที่มีการเกิดปรากฏ ตั้งอยู่แล้วก็หายไป ความว่างที่เรียกว่าว่างในสมาธิ จะมีสมาธิระดับ ที่เรียกว่าอากินจัญญา ในสมาธิระดับนี้ก็คืออะไรอะไรก็ไม่มีคือว่างหมดตัวอากินจัญญายตนะก็เป็นของไม่เที่ยง เป็นของเกิดเป็นของแตกสลายอีกเหมือนกัน นี่ก็คือหลักการพิจารณาสุญญตา ดังนั้นไม่ว่าเราจะได้สมาธิระดับใดมาก็ตามเนี่ย ก็ให้พิจารณา ให้เห็นว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ยั่งยืน พระศาสดาไม่เคยนำ สมาธิมาเป็นเครื่องวัดความเป็นอริยะ แต่สมาธิเป็นเหตุให้เห็นอริยสัจสี่ นะเห็นการเกิดการดับ ช่วยให้ได้ความเป็นอริยะแต่ไม่ใช่เครื่องวัดอริยะ เครื่องวัดอริยะคือการเห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ประเด็นก็คือเกิดกับดับ ที่ตรัสไว้ในเรื่องของญาณวัตถุ77กับ44ญาณวัตถุ77เนี่ยเห็นแค่สองแง่แค่นั้นเองเกิดกับดับ การเห็นการเกิดการดับ ในปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเธอมีธรรมญาณ ญาณในธรรม และการน้อมเอาการเห็นการเกิดดับเนี่ยไปใช้ในอดีตกับอนาคต ว่า ธรรมชาติทั้งหลายต่างๆในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ล้วนมีความเกิดขึ้นและมีความดับไป ในอนาคตก็เช่นเดียวกัน ธรรมชาติทั้งหลายที่มีการเกิดขึ้นมาแล้วก็จะเดินไปสู่ความดับทั้งสิ้น การน้อมเอาความรู้ ในปัจจุบันนี้ ไปใช้ในอดีตกับในอนาคต พระองค์เรียกว่าอันวยญาณ ญาณในการรู้ตาม ญาณสองอันเนี้ย มีในผู้ใดนะคือธรรมญาณกับอันวยญาณเนี่ย นะผู้นั้นเนี่ยเป็นโสดาบัน คือมีญาณในธรรมเห็นเกิดดับแล้วก็ญาณในการรู้ตาม น้อมเอาไปใช้ในอดีตอนาคต ดังนั้นก็จะเข้าใจธรรม ในอดีตปัจจุบันอนาคต ว่าธรรมทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่ใช่ตน เป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ เห็นอย่างนี้เป็นโสดาบัน
การใช้ข้อธรรมสองข้อ อันวยญาณและธร
ธรรมยาน
รมญาณสองข้อนี้ก็คือใช้ ขันธ์สองตัวคือสัญญากับสังขารที่ในการน้อมไปใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ธรรมยานในที่นี้สะกดก็คือธรรม ธรรมะ ทมม ธรรมแล้วก็ญาณญาณคือญาณะคือความรู้นะ มันจะมีธรรมยานอีกอันคือญาณเหมือนยานพาหนะ พระองค์จะเปรียบด้วย มรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นธรรมยาน คือยานพาหนะ ที่จะ นำพาเราเข้าไปสู่ที่หมายคือนิพพาน ที่พระองค์ตรัสไว้กับพระอานนท์ ที่พระอานนท์เข้าไปเห็น ชาญโนีพราหมณ์เนี่ยนั่งรถม้าขาว อะไรขาวหมดเลยทั้งคันเลย แล้วคนทั้งหลายก็เรียกกันว่า พรหมยานพรหมยานหรือธรรมยาน แล้วก็เลยนนท์ก็เลยกลับมาถามพระเจ้าว่าในธรรมวินัยของเรา อาจบัญญัติสิ่งเหล่านี้ได้ไหม พระเจ้าก็บอกได้ พระองค์ก็บอกมรรคมีองค์แปดนั่นแหละคือธรรมยานหรือพรหมยาน ญาณในธรรมที่แท้จริง
สาธุค่ะแล้วธรรมยานมรรคแปดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะนี้แต่เราก็ยังต้องใช้ขันธ์ห้าหรือกายนี้เป็นเครื่องนำไปด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
แน่นอน ก็ตัวมรรคแปดมันก็คือข้อปฏิบัติกายวาจาใจไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ถ้า
ไอ้ข้อปฏิบัติกายวาจาใจนี่แหละก็คือญาณเครื่องนำไป ทำกายสะอาดอย่างนี้ทำวาจาสะอาดอย่างนี้ทำใจสะอาดอย่างนี้ อันนี้คือญาณ ญาณพาหนะ
คือถ้าหากว่าไม่ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์หรือว่าอัตภาพความเป็นเทวดานั้นก็จะไม่สามารถ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ใช่ไหมเจ้าคะ
ในภพนั้นในชาตินั้นไม่ได้ คือภพที่จะเข้าใจธรรมะของศาสดาเนี่ยมีแต่มนุษย์กับเทวดา ภพอื่นเนี่ยเข้าใจธรรมะนี้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่สัตว์ไม่ได้ได้ภพต่ำอย่างเดียวนี่เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นภพมนุษย์เทวดา
แต่โอกาสที่จะได้มาพบพุทธวจนะก็ไม่ใช่ง่ายเช่นเดียว
ก็ไม่ใช่ง่ายไง เกิดมาเกิดอีกทีเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา แต่ ศาสนาหมดไปแล้ว คำสอนหมดไปจากโลก ก็อดอีกอ่ะ
สาธุค่ะ
ดังนั้นพระองค์บอกว่าจังหวะในการที่สัตว์จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ได้ยินได้ฟังคำตถาคตเนี่ยโอ้โห เป็นช่วงจังหวะที่น้อยมากยากมาก เพราะต่างคนต่างวนเกิดไง พระเจ้าองค์ต่อไปที่จะมาเกิดก็วนเกิดไปเรื่อยๆวนเกิดดับไป จังหวะที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์ หัวและตรัสรู้ กับจังหวะที่เราซึ่งเป็นสัตว์ทั้งหลายวนอยู่ในสังสารวัฏ แล้วมาพอดีกัน มันไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่าย มันยากอ่ะ ดังนั้นมีโอกาสแล้วต้องทำตนให้เป็นผู้ได้สดับก่อนอันดับแรกเลย มันจะต่อยอดได้ไง ถ้าโยมได้เคยสดับในคำตถาคตไปแล้ว นิยมจะมีโอกาสจังหวะไปเป็นเทวดา ก็สบายละ เพราะเทวดามีอายุยืน แล้วก็มีการคุยธรรมะกันเป็นระยะเรื่อยๆ พระเจ้าถึงบอกอีกโอกาสหนึ่งคือตอนไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย จะได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเองแล้วพอเราได้ฟังธรรมอีกทีก็จะบรรลุธรรม ก็เลยธรรมะของตถาคตเนี่ย บทใดก็ได้ ขอให้ทรงจำให้ได้คล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ เนี่ยคุณสมบัติตรงเนี้ย ที่จะมีโอกาสได้ไปฟังธรรมซ้ำอีกในภพของเทวดาและจะบรรลุธรรม นั้น เราก็เลย มีหลักสูตรอีกอันขึ้นมาว่ากำลังคิดกันน่ะวันนั้นมีโยมก็เสนอ ก็บอกก็ดีเหมือนกันก็เลยกำลัง สร้างหลักสูตรเรียกว่าหลักสูตรพอตัวเพื่อผู้อื่น คือต้องจำพระสูตรให้ได้ แล้วก็ให้คล่องปากขึ้นใจ แล้วก็พูดมาได้ด้วยวาจา สามารถโต้ตอบ คำถามได้ เขาถามมาอย่างนี้จะหยิบพระสูตรอะไรไปตอบ ฉะนั้นสมมติว่าหลักสูตรนี้สมมติว่าถ้า4วันใน4วันนี้ทำอะไรบ้าง คร่าวๆอาจจะแบ่งเป็น3คาบ คาบแรกตอนเช้าเนี่ย นั่งท่องพระสูตรอย่างเดียวท่องไปครึ่งวัน ครึ่งวันบ่าย ทำสมาธิอย่างเดียวหยุดท่อง หยุดคิดไม่ต้องทำอะไร เพราะถ้าโยมมีสุตตะแต่โยมสมาธิไม่ดีโยมหยิบมาใช้ไม่ทันปัญหาคือตรงนี้ และจัดลำดับในการใช้ไม่ได้เพราะจิตมันไม่ตั้งมั่น ช่วงกลางคืน ก็ ซักซ้อม การตอบปัญหา 3-4 ชั่วโมงช่วงเย็นเนี่ย ตั้งปัญหามา ปัญหาก็เอาจาก FAQ นั่นแหละ เพราะรวมแล้วว่า คนในโลกเนี่ยมันถามแค่นี้ เราอาจจะเอามาสัก30คำถามแรก ใน30คำถามแรกเนี่ย ใช้พระสูตรกี่พระสูตรในการ เช่นถ้าใช้50พระสูตร คนในคอร์สต้องนั่งท่อง50พระสูตรนี้ให้ได้ แค่ไหนแค่นั้น แล้วก็ พอตกเย็นก็ ให้เป็นตุ๊กตามาอ้าวยิงคำถามนี้เข้าไป พูดเลยตอบเลย ซักซ้อมเลย คือ ลงมือจริงๆเหมือนทำเวิร์กช็อปอย่างเนี้ย คนหนึ่งถามคนหนึ่งตอบสิ คนหนึ่งถามเขาถามนี้จะตอบยังไง เพื่อ ใช้สิ่งที่ตนเองฝึกมาเนี่ย เอามาใช้งานละพูดออกมาให้ได้ จัดลำดับให้เป็น แล้วคนในกลุ่มก็ฟังซิว่าเขาอธิบายมารู้เรื่องไหมเนี่ย แล้วพยายาม อย่าใช้ความเห็นตัวเองคือใช้พระสูตรเท่านั้นเรียงสูตรให้ได้ว่าจะเอาพระสูตรไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังเอามาตอบคนคนนี้ ในคำถามคำถามหนึ่ง การเรียงร้อยพระสูตรแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สามารถใช้ตอบได้ ถ้าบางคนจัดลำดับไม่ดีมันจะ อาจจะเข้าใจไม่ราบรื่นนิดหนึ่ง แต่ถ้าใครจัดลำดับได้ดีคนฟังก็จะเข้าใจลื่นได้ง่ายขึ้น คอร์สนี้ต้องเฉพาะผู้เก่า จะไม่มีมานั่งตอบคำถามแล้วว่าพุทธวจนะคืออะไรจำเป็นไหมดียังไง นะไม่ต้องเข้าใจแล้ว อยู่ที่ว่าทำให้คล่อง ซ้อมเพื่อไปเป็นกำลังของผู้เจ้า เหมือนผู้เจ้าก็จะซักซ้อมหมู่ภิกขุเนี่ย ว่า ถ้าปริพาชกถามเธอมาอย่างนี้เธอจะตอบไง ถ้าภิกขุตอบไม่ได้บอกผู้เจ้าก็จะบอกให้ตอบอย่างนี้นะ แล้วจะมีคำถามที่ลักษณะว่าเนี่ยถ้าเธอถามคำถามนี้ ปริพาชกจะจน ด้วยเหตุผลจะตอบไม่ได้ จะอ้ำนั่งนิ่งและอ้ำอึ้งแหละ คำถามลักษณะเนี้ยเราจะดึงออกมาจากพระสูตรมาให้เขาได้เรียนรู้ว่า จะมีคำถามในลักษณะไหนที่สาวกภาษิตจะตอบไม่ได้ จะไม่สามารถใช้ความเห็นตัวเองตอบได้นอกจาก รู้พระสูตรเท่านั้น หรือปริพาชกคนใดก็ตามในโลกเนี่ยจะไม่สามารถตอบได้ อย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ <laughs> แล้วถ้าใครยังทำได้ไม่ดีก็คือเข้าคอร์สต่อไป ก็เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเริ่มคล่อง ก็เหมือนกับใช้เวลาว่างของตัวเองให้มาเกิดประโยชน์
โยมขอโอกาสเป็นผู้หนึ่งในเข้าคอร์สด้วยเจ้าค่ะ
<laughs> ของทิเบตโยมอาจจะเคยเห็นของทิเบตเขาก็มีลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน แต่ของทิเบตเขาไม่เหมือนเราก็คือ เขาใช้สาวกภาษิตหรือคำที่เขาแต่งเอง เขาจะใช้การตายเองนะถ้ามีคนนึงมาถาม อีกคนนึงก็ตอบแต่ตอบใช้ความเห็น หรือตอบจากความเห็นของอาจารย์รุ่นหลัง เขายังไม่ได้ใช้พุทธวจนะ อันนี้เราจะฝึกให้เขาใช้ ตอบโดยคำตถาคต นึกพระสูตรให้ได้ แล้วก็จัดเรียงลำดับให้ดี